ใจกันด้วย มาดาม มาดามอรวีชอบร้องเพลงจ้ะชีวิตมาดามวุ่นวายขอความเห็นใจมาดามกันด้วย มาดามนะคะสรรพนามที่หลายๆคนเรียกนะคะผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งนะคะ มาดามมาดามพอกระเทินนะจ๊ะ <laughs> มาดามยังไงยังต้องทำงานงกๆอยู่ <laughs> มาดามก็คือสรรพนามที่เรียกผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋านะมันไม่ใช่มาดามไม่ใช่คำวิเศษนะจ๊ะมาดามก็คือสรรพนามแทนคนที่แต่งงานแล้วจ้ะ <laughs> ถ้ายังไม่แต่งงานแล้วเขาจะเรียกว่าคุณว่า Miss นะคะ Hi hello Miss <laughs> Hello มาดามนั่นเขาบอกคุณค่ะเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะจ๊ะมันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะคะไม่ต้องมากันแนะกันแหนนะจ๊ะบางคนก็แบบว่าอุ้ยมาดามมาแล้วมาดามมาแล้วนะจ๊ะเออมาดามเออเดี๋ยวยังก็โอ้ยมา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 อยากกินเบียร์น้ำมาดามเอออยากกินเบียร์น้ำมาดามแต่ก่อนเจ้าสิมากินเบียร์น้ำน่ะเจ้าก็ถือกาแฟเย็นมาจากถุงด้วยนะจ๊ะ <laughs> บ่แม่นว่าอยากมากินแต่น้ำเพลินนะจ๊ะแล้วก็โอ๊ยบ่มีหยังให้เลยก่อนจะเป็นผู้รับก็เป็นผู้ให้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะทำไว้มันจะได้ติดเป็นนิสัยนะจ๊ะไม่ใช่แบบว่าจะเอาฝ่ายเดียวนะจ๊ะ โอ้ชีวิตมาดามที่ต้องโดนคนแบบว่าคอยแบบอยากกินน้ำอ่ะเออ <laughs> เหมือนโดนลุมอ่ะ <laughs> เออทุกคนก็ทำงานต้องทำงานต้องทำงานทำงานหาเงินนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทุกดอลลาร์ทุกเซนต์ทุกเพนนีเด้อเพื่อนๆเด้อมันก็ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรานะจ๊ะเพื่อนๆนะฮะอย่าหนาใหญ่ใจโตนะจ๊ะ <laughs> อย่าเป็นเมียฝรั่งสายโอนนะจ๊ะเมียฝรั่งสายเปย์นะจ๊ะคุณเปย์เขาได้ตอนนี้คุณก็ว่าเขาก็ว่าคุณดีแหละแต่ถ้าวันไหนคุณเลิกเปย์เขาเมื่อไหร่คุณก็บอกว่าคุณเขาก็บอกว่าอุ้ยกระจอกไหนบอกว่ารวยนักหนา <laughs> เปย์ไม่ได้แล้วเหรอตอนนี้หมดแล้วเหรอเกลี้ยงกระเป๋าแล้วเหรอเออคุณให้เขาเขาก็ว่าดีคุณวันไหนคุณไม่ให้เขาคุณไม่เลี้ยงเขาคุณก็เป็นคนเลวในสายตาเขาอ้าวมันไม่มีอะไรที่พอดีนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ เลี้ยงเท่าที่จำเป็นเลี้ยงที่เราเลี้ยงได้นะจ๊ะไม่ต้องไปอวดร่ำอวดรวยอะไรมากทุกวันนี้นะคะเงินทองมันหายากนะคะ มันไม่ได้รูดได้คือใบบักยมแม่น้องเชื่อล่ะวะ <laughs> เอ้ยนะ <laughs> ชีวิตมาดามคงถูกประณามหากบ่ได้ดี ดิ้นรนหลายปีก็ยังไม่มีอะไรกับเขา ยอมเหนื่อยยอมล้าไขว่คว้าเงินบ่เศร้า หัวอกมาดามอย่างเราจะมีใครเขาเข้ามาเข้าใจ สวัสดีค่ะคุณเจพี กลับบ่ได้ จะไปก็ไปบ่ถึง อุปสรรคคอยดึง ให้ใจท้อแท้ทุกวัน จะหวนคืนบ้าน หลายคนก็คอยเหยียดยัน สู้ไปให้สุดแล้วกัน คงมีวันนั้นที่ฝันไปถึง คำซึ้งซึ้งหลายคนคอยส่องมาถาม ได้เลิกได้ยามทำบ้านซื้อรถแล้วไป มีผัวฝรั่งซื้อนาให้แล้วจากไร มาดามนี่พออยากให้มันบ่ได้ง่าย คือแนวเจ้าว่า น้ำตาท่วมหน้าเมื่อมีคำถาม หัวอกมาดามคำถามเหมือนน้ำทิ่มใจ อยากมีคือเขา แต่วาสนาบ่ได้ สู่มามีเพียงหัวใจบ่อยากเว้าหลายชีวิตมาดามขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่อรวี ขอบคุณ JP Media